เออเออ ดูผีเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็ดูครับ คุณหนีกติหารคุณทีกระโดดกระดูนะครับคุณนี่กระโดด ขอย้ำครับ คุณหนีกติหาร ครับ คุณหนีอธิหาร ใครถึงสุขแก่บอสกันเนี่ยค่ะเมื่อวานหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนาทีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแล้วหนึ่งนาทีหนึ่งร้อยหกสิบหกแล้ว ถึงอีกเจ็ดหน้านะครับสถิติสูงสุดนะครับสองร้อยหน้านะครับ ไอทันทูนะครับทางไอ ไมโลนะแอร์คเรีย แอล จี เอส ยู ไอคือออกาศ แอล จี หรือแอร์คเรียแล้วถึงวีซีดีเกมสกเดตเดอะแอดเดอร์ทีเอสแมนหรือวีซีดีเกมพุสกเดตแล้วถึงไอมาทางไมโลล่อสี่แสนแต่ล่อไมโลล่อห้าแสนซึ่งจีจะเป็นไมโลล่อสี่แสนบาทนะครับและก็จิกพันธ์ไมโลล่อสี่ล้านแล้วก็ถึงจากจิกพันธ์พุทธภานะครับและก็จนถึงนะครับจะ ได้นะครับจับ และจนถึงนะครับ สั่งสู่ ยู เอส ดี ที วี นะครับโอเคฮะหน้าตานิดาหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาครับดึตึ้งนะครับขอเช็คครับ เดี๋ยวก็ดู ก็ดูจริงๆเนี่ย จะก็ดูอิสระ โอเคแล้วก็ได้อิสระ น่าจะนิดาหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแล้วมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวตึ้งนะครับก่อนนะครับเป็นเบอร์เจ้าเรื่องอิสระ เบอร์เจ้าเรื่องติดสหาของช่องวาตาเสร็จบอกว่า แบงค์ที่ติด อาโมนั่งวาสุทินนะคะวาสุดยี่สิบเจ็ดนี้นะสารของข้อมูลของทีวีนันเทิร์นของไทยรัฐเออออกแล้วเรียบร้อยแบงค์ที่ติดนะหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับหน้าจากนี้ก็ลังเลหน้าต่อไปหน้าที่หนึ่งน่าจะนี่หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกันต่อได้นิดหน่อยครับเดี๋ยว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 ถูกไหมครับโอเคถูกครับ คู่อะไรนิวส่งครับแม่ที่ติดอันโคดังมาสิพินทระวันสุดยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาที่ในหน้าของทีวีบันเทิงนะครับทีวีบันเทิงที่ของครอบครัวอัดไอตีชื่อชื่อที่จะเป็นชื่อครอบครัวยหาโพนัทนะครับในครอบครัวมหาโครัตนะครับที่หมดไทยเรื่องรักชูใจในเฉือนนะครับที่หมดไทยเรื่องรักชูใจในเฉือนนะด้วยไปถึงนุ่นดาวด้วยหน้าที่หกหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งครับ กันนะคุณเดี๋ยวใจวันนี้ก็ในการบอกว่าเดี๋ยวชนะคนหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับตอนนั้นนิดหน่อยครับตึ้ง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 เดือดถูกครับ ดิวแชร์พูนะครับในโฆษณากับรักไก่ท่อแล้วก็ถึงสั่งตั้งมือถือแล้วก็ในเรื่องจากละครเรื่องแก้วโรเทสเดินถึงเพราะวันนี้เรื่องจำดาราจำดารานี่ก็เดือดท่านตลอดว่าเรื่องการสงหรือก็สงหรือกล่าวหน้าตานี้แต่หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้ามาครับ มามาใหม่นะครับมาครับประกอบแล้วถูกครับมันคือเลยครับถูกครับแล้ว จูกครับ โอเคหน้าที่นี้นายหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้ามาครับเดินตึงตาดาคนที่ซื้อไว้หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับนะนี่นะครับตึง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 เดินเลย นิสเตอร์ไว้นะครับเป็นที่กรการเซเลกศนาทางช่องโมโนทูที่นะครับหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมาครับเดินเดินตึงนะครับ ก็ตาครับคุณแม่น้องเอกอ่ะหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกันต่อนะนิดน้อยต่อต่อครับตึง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 ตื้อดืดถูกครับที่กรขาชากูวันนี้ไทยแลนด์ที่กรจอกคเดเดเดเนียสเดย์เดนที่กรจอกเอ็นที่กรรายการเดเดเนียสเดย์จอกคาเดเดเดนะครับเป็นที่กรรายการ จอกคาเดเดเดก็เป็นที่กรคู่เจรายการรายการจอกคาเดเดเดเนียสเดย์รายการจอกคาเดเดเดเนียสเดย์นะครับแล้วก็จากนั้นครับจะรายการท็อกท็อกวีรี่ดิ้นเด็กกระเด็นดันนะถึงข่าวขั้นในนี่นิวนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมาครับเดือดตึงนะครับสองของต่างค่ะคุณเฟซไทยนี่ค่ะอาชียะคณะคุณค่ะหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับตัดตอดแล้วหน้าตานี้ได้หน้าเจ๊ก็ดังเลความสูงคุณ โอเคหน้าตานี้ตายหน้าที่หนึ่งร้อยหน้าตานี้ตายหน้าที่เราดูครับหน้าตานี้ตายหน้าที่หนึ่งร้อยดูจริงๆครับโอ้โหสักคุ้งสักพันเลยหน้าตานี้ตายหน้าที่หนึ่งร้อยนะครับจะกล้าเป็นกันด้วยครับหน้าตานี้ตาย หน้าตานี้ตายเราดูอยู่หน้าตานี้ตายหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับมาครับเดือดตึงนะครับหน้าตานี้ตายหน้าตาก็ดูอยู่ นะครับหน้าตานี้ตายหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมาครับเดือดตึงหนึ่งครับกันนะคะคุณเล่นไฟเลยค่ะอาชีพนะคะคุณค่ะหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหน้าที่ลังเลหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับตะกอนแล้วนิดรอครับตึ้ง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 ได้หรือถูกครับ จากที่ค่ะอาชียกุลนะครับ เฟรนไฟเนี่ยชื่ออะไรเฟรนไฟเนี่ยค่ะอาชียะนะก็ดูจริงๆครับ นะครับเฟรนไฟเนี่ยหาชื่ออะไรเฟรนไฟเนี่ยค่ะอาชียะกรกุลเฟรนไฟเนี่ยค่ะอาชียะนากุลนะครับดูเรื่อยๆครับ เฟรนไฟเนี่ยขาเนี่ยก็ชื่ออะไรเฟรนไฟเนี่ยขาดูกันต่อ เฟรนช์ฟรายเนี่ยค่ะไอ้ก็ดูกันต่อนะครับเฟรนช์ฟรายเนี่ยค่ะอาชญากรกุลเป็นพิธีกรอันแรกรายการคาชากุ๊กไมนิ่งแทนนะด้วยรายการท็อปท็อปวีดี้เรื่องเด็กกระเด็นดังอะไรด้วยนะเรื่องที่สุดนี้นะคุณนี้เวลาใหม่หกเวลาสี่โมงสามสิบห้านาทีครับหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามมาครับเดินเดินตึ้งนั่งครับมันก็ดังหน้าจานิตายหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดก็ดูเดี๋ยวสับพงสะพานหน้าที่หนึ่งหน้าจานิตายโนอยู่นะคะเวลาไม่พอมือนะครับเกมพุทธกเด็กครับสวัสดีครับเออเออ เออเออ เจดูดูสจูเดดูดูส เจดูดูสจู เดดูดูเจดูดูสจู เดดูดู เจดูดูสจู เดดูดู